สวัสดีนะทุกท่าน ก็จะวันนี้ก็เอาเลื่อยไปนะทุกท่าน เอาเลื่อยไฟฟ้าไปนะ แล้วก็อันนี้เป็นถุงกุญแจนะ ถุงกุญแจเนี่ยเอาไปเผื่อ เวลารถเสียกลางทางจะได้จอดซ่อมได้ นะส่วนอันนี้เนี่ยยังไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้จะเอาไปให้คุณตา นะแล้วก็น้องอาร์มนะ ยังไม่รู้นะทุกท่านมันคืออะไรไม่รู้นะ เดี๋ยวให้คุณตาไปแกะดู นะของที่จะเอาไปให้ นะสรุปนะครับนะวันนี้ผมเอาเลื่อยแล้วก็ ไปอันนี้นะไปนะทุกท่าน นะครับ อ่ะ เอฟ ซี ก็เมื่อวานเนี่ย เอฟ ซี หลายท่านนะก็เป็นห่วงนะทุกท่าน นะเป็นห่วงแล้วก็ คอมเมนต์บอกกันหลายท่านอยู่นะครับในส่วนของ เอ่อ ในส่วนของ เอ่อผมจะเอาเลื่อยไปตัดอะไร นะ อันนี้ ไม่ใช่ช่องผมนะครับพอดีว่าผมทำเสื้อผิดแล้วผมก็เลยเอามาใส่ กอดอกไว้แล้วกัน เอฟ ซี หลายท่านเนาะเป็นห่วงในส่วนของผมจะเอาเลื่อยเนี่ยไปตัด ต้นมะพร้าว นะฮะมันจะมีต้นมะพร้าวที่มันยื่นออก นอก เอ่อนอกเขตของคุณตามันมันกินเขตถนน นะในส่วนของต้นมะพร้าวแล้วก็ เอ่อ ส่วนต้น เอ่อต้นมะขามเนี่ย ส่วนต้นมะขามเนี่ยหลายคนนะชาวบ้านนะแล้วก็คุณตา ประสงค์อยากให้ผมเนี่ยเอาต้นมะขามออกนะฮะ แล้วก็ต้นมะพร้าวนะครับที่อยู่ตรงนั้นออก นะมีอยู่สองต้นสามต้นนี่แหละที่ คุณตาอยากให้ผมเอาออก หนึ่ง เพราะว่าต้นมะพร้าวเนี่ยไปล้ำเขตของถนน นะครับซึ่ง เอฟ ซี หลายท่านบอกว่าอย่าตัดเลยกว่ามันจะโตได้ขนาดนี้เสียดาย นะครับ ทาง ถนนเนี่ยทางท่านอบตเนี่ยบอกว่า ภายในปีนี้จะมีการสร้างถนนเส้นนั้นเส้นด้านหลังบ้านของคุณตาแล้วก็เส้น ตรงหลังห้องน้ำนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ ทางท่านอบตบอกว่ายังไงเขาก็ต้องได้ตัดออกเพราะมันล้ำเส้นถนนไปนะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องต้องเอาออกอยู่ดีไม่ว่าช้าหรือเร็วต้องเอาออก นะภายในปีนี้นะครับเพราะว่าถนนงบประมาณเขาจะทำปีนี้ นะครับ เห็นท่านอบตบอกนะ ว่า ถนนเนี่ยภายในปีนี้แหละนะครับเดือนไหนไม่รู้ยังจำไม่ได้ ว่าง่ายๆยังไงก็ต้องได้ออกภายในปีนี้นะฮะมันไม่ได้กินลูกมันหรอกนะฮะไอ้ต้นมะพร้าวนะ ส่วน ต้นมะขาม ชาวบ้านและก็ท่านอบตและก็หลายๆคนนะลงความคิดเห็นกัน ว่า มันจะ มีใบมะขามเนี่ยหล่นใส่ หลังคา นะครับเมทัลชีตนะฮะจะทำให้มันเกิดสนิม ใบมะขามเนี่ยมันจะทำให้เกิดสนิมหลังคาเนี่ยเกิดสนิมเร็ว นะครับ กว่าใบกว่าใบอื่น นะฮะเห็น เห็นชาวบ้านเขาบอกอย่างนั้นนะต้นมะขามเนี่ยไม่ควรเอาไว้ใกล้บ้าน เพราะมันจะทำให้หลังคาเนี่ยเป็นสนิม นะครับเพราะฉะนั้นก็ ต้องสอบถามคุณตาอีกทีหนึ่งว่าจะยังคงเอาไว้อยู่หรือเปล่า นะฮะ จะยังคงเอาไว้อยู่หรือเปล่า ถ้ายังเอาไว้ ผมไม่ตัดแต่ถ้าคุณตายืนยันว่าจะเอาออกผมก็จะตัดให้ ครับต้นมะขามนะท่านกับต้นมะพร้าว นะฮะ ถึงคุณตาไม่ตัดนะ รถแมคโครเขาก็ต้องได้จกออกอยู่ดีเพราะเขาจะทำถนน ไม่แน่ไอ้ต้นมะขามที่อยู่ตรงไอ้ไม่ใช่ต้นมะพร้าวที่อยู่ข้างห้องน้ำของคุณตาเนี่ยก็อาจจะโดนตัดด้วย แต่ว่าสองต้นนั้นอ่ะมันเป็นมีลูก มันมันมันกำลังมีลูกพอกินอยู่ ทำไมถึงต้องได้ตัดทั้งๆที่ตัวนั้น ไม่ได้กินพื้นที่ของถนน ตัวต้นมันเนี่ย ลำต้นมันเนี่ยไม่ได้กินพื้นที่ของถนนจริงแต่ว่าไอ้ส่วน มันเอียงมาแบบนี้สมมติว่าตรงนี้เป็นถนน ต้นมะพร้าวเอียงไปหาถนน ต้นมะพร้าวเอียงไปหาถนนนะทุกท่านซึ่ง ทำไมต้องตัดเพราะว่ามันอยู่ข้างบนโน่นมัน เท่าที่ผมอยู่ทำบ้านของคุณตานะ มะพร้าวหล่นเองสามลูกแล้ว ผมอยู่ทำประมาณเดือนเดือนหนึ่งแล้วเนาะ นะครับประมาณหนึ่งเดือนแล้วผมได้กินมะพร้าวโดยที่ไม่ต้องสอยสามลูก มันหล่นตรงกลางทางนั่นเลยแหละมันหล่นปุ๊บมันก็จะไปหล่นอยู่ตรงถนนพอดี นะครับเพราะนั้น ต้นนี้อันตรายนะฮะ ถ้าเกิดในอนาคตเขาทำถนนเสร็จเรียบร้อยมีคนสัญจรไปมาเยอะ ถ้ามันหล่นใส่หัวคนเนี่ยอาจจะ ซวยนะฮะคุณตาอาจจะซวยได้ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่แน่นะครับ ทางท่านอบตอาจจะเอาออกก็ได้แต่ถ้าไม่ออกถ้ามันหล่นใส่หัวคนคุณตาซวยแน่นอน นะครับเพราะมันเป็นต้นมะพร้าวของคุณตาเอง นะฮะ ล่าสุดนะ เมื่อสองวันที่แล้วได้กินมะพร้าวหล่นมันหล่นเอง มันโดนหนอนเจาะตรงขั้วนะมันโดนหนอนเจาะตรงขั้วแล้วมันก็หล่นนะฮะทุกท่าน นะมันโดนหนอนเจาะตรงขั้วมันนะครับแล้วมันก็หล่น นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นก็ อันตรายอยู่พอสมควร มะพร้าวเนี่ยสิ่งที่จุดที่ไม่ควรปลูกก็คือตรงใกล้ๆบ้านนะทุกท่านมันจะหล่นใส่หลังคาบ้าน แล้วก็อยู่ตรงถนนมันจะหล่นใส่ถนน หล่นใส่ถนนไม่ว่าหรอกมันหล่นใส่คนเวลาขับรถไปนี่แหละ นะผมไม่กล้าไปยืนอยู่ตรงนั้นเลยนะแถวแถวโอ่งแถวแถวใกล้ๆลำต้นมันอ่ะ ผมมันสามครั้งแล้วนะทุกท่านหล่นมาเนี่ย ถ้าหล่นลงมาใส่หัวนี่ตายได้นะพี่น้องเอ้ย เพราะฉะนั้นก็อันตรายอันตรายอยู่พอสมควรนะฮะ เมื่อวานก่อนนะผ่ามะพร้าวกินมันหล่นเอง โอ้อันตรายไปล้างมือล้างอะไรตรงนั้นต้องระมัดระวังอย่างสูงเลย มันหล่นแบบไม่มีลมไม่มีอะไรเลย นะครับหนอนเจาะขั้วมันนะตรงขั้วมันมันโดนหนอนเจาะมันก็เลยหล่นเอง นะฮะ เออ ก็ อันนี้อธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจเนาะ มะพร้าวต้นที่มันยื่นออกมาที่มันยังไม่เป็นลูกนะยังไม่เป็นยังไม่มีผล ไม่ไม่มีลูกนะ ต้นนั้นนะมันล้ำถนนแบบชัดเจนเลย ทั้งต้นทั้ง องศาเอียงมันก็ล้ำถนนไป นะส่วนต้นมะขามเนี่ย เท่าที่ดูนะมันมันล้ำอยู่นิดนึงประมาณสักสองสามเซนนี่แหละ ล้ำถนนไปสักสองสามเซนเนี่ย ต้องถ้าตัดก็อาจจะ ตัดต้นที่มันล้ำออก นะแล้วก็ เก็บต้นใหญ่ไว้เพราะต้นมะขามมันมีสองแง่งนะมันออกมาแบบนี้ เอาท่านอีกอีกต้นหนึ่ง มันมันล้ำถนนไปนิดนึง ส่วนอีกต้นใหญ่ๆเนี่ยมันไม่ได้ล้ำแต่ว่าจะเก็บไว้หรือเปล่า นะครับถ้าผมตัดไม่ได้ผมก็เอาไว้ให้รถแมคโครเขาดึงให้มันล้มเอา เพราะผมก็กลัวมันจะล้มเสียบ้านเหมือนกันถ้าตัดนะ ถ้าตัดนะผมก็จะค่อยๆตัดทีละกิ่งทีละกิ่งลงมานิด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 ลงมาเรื่อยๆ นะแต่ถ้า ผมตัดไม่ได้ผมก็จะปล่อยไว้อย่างนั้นให้ คนที่เข้ามาทำถนนจัดการเอานะครับ อ่าโอเคครับผมนี่ก็อธิบายเนาะ เคลียร์ประเด็นเรื่องต้นไม้ทำไมถึงตัด นะครับต้นมะพร้าวของคุณตานะครับ เพราะสาเหตุนี้นะทุกท่านไม่ช้าไม่เร็วก็ต้องได้ตัดอยู่ดี นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ที่ทุกท่านสวัสดีครับ